แนวใหม่ไกวเปแบบแนวใหม่นะคะ
ออกกำลังกาย
ทำให้เด็กหลับ ไม่รู้จะหลับไหม
ชุดออกกำลังกาย
ทำเอง
นอนดีๆ
นี่นะคะ
ชุดออกกำลังกาย
ชุดออกกำลังกายเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะ
150
150
180
180แต่ตัวเด็กนี่ต้องหาเด็กมาใส่นะคะ
น้ำหนักมาวาง
หาน้ำหนักมาวางเราจะได้กล้ามเนื้อแขน
มาจับ อย่าลุก
ไม่รู้ว่าเด็กจะหลับไหม
นอนลงไป
อย่างนั้นแหละ หนึ่ง ได้ทีเดียวเองเหรอ อ้าวไปเลยค่ะหนึ่ง สอง มันเป็นเครื่องออกกำลังกาย สาม
พอแล้ว
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่รู้เด็กจะหลับไหม9 10โอ้โห โอ้โห เราไม่ต้องเปลือง เงินซื้อเครื่องออกกำลังกายเลยนะคะจะได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วย
พอแล้ว